ผู้อำนวยการปปส.ภาค 5 เปิดโครงการฝึกอบรมข้าราชการทหารตามคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน1จัดงานอย่างยิ่งใหญ่มหกรรมกลองและดนตรีนานาชาติ 16-20 พฤษภาคมนี้ น้ำพุร้อนสันกำแพงร่วมกับกศน.อำเภอแม่ออนจัดวิ่งการกุศลวิ่งชมไพรต้มไข่น้ำพุร้อนรวมระยะทางกว่า 12 กิโลเมตร แม่ฮ่องสอนจัดเที่ยวผจญภัยแม่เสรียง2แผ่นดินสไตล์ออฟโรดภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นและงานเทิดพระเกียรติ บรรยากาศวันแรกโรงเรียนชลาบาลเปิดเรียนเทอม2มีนักเรียนกว่า 400 คนเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุแห่งแรกของจังหวัดเชียงใหม่ สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงของข่าวท้องถิ่นนะคะกลับมาพบกันเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะวันพุธที่ 11 พฤษภาคม 2559 ค่ะติดตามรับชมข่าวสารได้นะคะทาง LC cable TV เชียงใหม่ช่อง 4 แห่งนี้เป็นประจำทุกวันค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้นะคะคุณผู้ชมผู้อำนวยการปปส.ภาค 5 ค่ะได้เปิดโครงการฝึกอบรมนะคะข้าราชการทหารตามคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติค่ะ ที่ห้องประชุมบอลลูม 2 โรงแรมโมล่าถนนท่าแพรนายวิชัยชัยมงคลผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 5 เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมข้าราชการทหารตามคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 23/2558 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องต่อการปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่ของข้าราชการทหารและตามกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติดซึ่งมีข้าราชการทหารที่ได้รับการแต่งตั้งจำนวน 24 นายและเจ้าหน้าที่ทหารที่เป็นผู้ช่วยเหลือการปฏิบัติงานจำนวน 26 นายรวมทั้งหมดจำนวน 50 นายด้านนายวิชัยชัยมงคลผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 5 กล่าวว่าสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดได้ตระหนักถึงความสำคัญของการใช้อำนาจหน้าที่ของข้าราชการทหารที่ได้รับการแต่งตั้งตามคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติดังกล่าวประกอบกับเพื่อประโยชน์สูงสุดต่อการคืนความสุขแก่ประชาชนทั้งชาติด้วยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดที่สอดคล้องกับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนจำเป็นที่ผู้ปฏิบัติต้องมีความรู้ทักษะการดำเนินงานตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 5 จึงได้จัดโครงการอบรมครั้งนี้เพื่อให้ความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ข้าราชการทหารทั้งหมดค่ะ
ผู้ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มอบ ก็แล้วแต่จะขอทหารอากาศก็
อีกหนึ่งภารกิจนะคะด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดค่ะไปต่อกันที่กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบนหนึ่งนะคะก็ได้เตรียมจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ค่ะสำหรับมหกรรมกลองและดนตรีนานาชาตินะคะจะจัดขึ้นในวันที่ 16 ถึง 20 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ค่ะ ที่บริเวณในสวนไม้ไทยบ้านพ่อเลี้ยงหมื่นหมู่ที่ 10 ตำบลริมปิงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนายณรงค์อ่อนสะอาดผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานแถลงข่าวมหกรรมกลองและดนตรีนานาชาติ 10 พฤษภาโดยมีบำรุงรื่นบันเทิงหัวหน้าสำนักงานจังหวัดลำพูนและนางอภัสรา ธงพิทักษ์หัวหน้ากลุ่มงานยุทธศาสตร์การพัฒนาชุมชนรักษาราชการแทนพัฒนาการจังหวัดกล่าวรายงานถึงจังหวัดลำพูนนะคะเป็นจังหวัดเล็กๆในประเทศไทยแต่มีความยิ่งใหญ่อยู่หลายเรื่องค่ะไม่ว่าจะเป็นสถานที่แห่งความศรัทธาอย่างพระธาตุหริภุญชัยลำไยสีทองในด้านการเกษตรและผ้าทอยกดอกรวมถึงสถานที่แห่งธรรมชาติที่น่ายกย่องและศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านอย่างเช่นกลองหลวงโดยทุกปีจะมีกลองหลวงจากทุกหมู่บ้านมาร่วมแข่งขันเพื่อประกอบการฟ้อนบูชาถวายพระธาตุในงานประเพณีส่งน้ำพระบรมธาตุหริภุญชัยของทุกปีค่ะในปีนี้ถือว่าพิเศษกว่าปีที่ผ่านมานะคะจังหวัดลำพูนร่วมกับกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน1จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดลำปางและจังหวัดลำพูนค่ะมีความภาคภูมิใจที่จะจัดมหกรรมกลองและดนตรีนานาชาติเพื่อยกย่องและเฉลิมฉลองวัฒนธรรมพื้นบ้านของชาวลำพูนให้กับนานาชาตินะคะได้รับรู้ค่ะโดยมหกรรมกลองและดนตรีนานาชาติจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 16 ถึง 20 พฤษภาคมนี้บริเวณสะพานท่าขามอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนค่ะในงานนะคะพบกับพิธีเปิดอย่างยิ่งใหญ่กระบวนพาเหรดการแสดงจาก 4 จังหวัด 4 ชาติพันธุ์ 4 ภาคนะคะครูแอดเดอะสล้อคณะองศาศิลป์และเสียงกระหึ่มจากกลองของชาติพันธุ์ล้านนาค่ะรวมไปถึงการแสดงกลองนานาชาติจาก 8 ประเทศนะคะเช่นเกาหลี สิงคโปร์และอินเดียค่ะรวมไปถึงสหรัฐอเมริกานะคะรวมอยู่ในงานเดียวกันการแสดงที่หลากหลายโดยเน้นดนตรีวัฒนธรรมในเชิงสร้างสรรค์อาหารสุดอร่อยค่ะผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดลำพูนนะคะรวมไปถึงมีนิทรรศการและเรื่องราวเกี่ยวกับกลองนานาชนิดให้กับผู้ที่ไปร่วมงานได้เรียนรู้กันด้วยค่ะ ค่ะเชิญชวนนะคะ 16 ถึง 20 พฤษภาคมนี้ค่ะที่จังหวัดลำพูนนะคะกับงานมหกรรมกลองและดนตรีนานาชาติค่ะในงานนี้นอกเหนือจากกลองของประเทศไทยแล้วนะคะก็ยังจะได้พบกับ เสียงกลองนะคะจากประเทศต่างๆทั้งหมด 8 ประเทศมาเข้าร่วมกันด้วยนะคะในงานนี้ถือว่าในปีนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่แล้วก็พิเศษกว่าปีที่ผ่านมาด้วยค่ะเป็นความร่วมมือของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนบน1นะคะทั้ง4จังหวัดด้วยนะคะ ต่อกันที่น้ำพุร้อนสันกำแพงค่ะร่วมกับกศน.แม่ออนนะคะจัดกิจกรรมวิ่งการกุศลภายใต้ชื่องานวิ่งชมไพรต้มไข่น้ำพุร้อนนะคะรวมระยะทางที่ใช้ในการวิ่งทั้งสิ้นค่ะ12 กิโลเมตรค่ะ ที่บริเวณลานน้ำพุร้อนสันกำแพงค่ะกศน.แม่ออนนะคะก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมมินิมาราธอนพิชิตน้ำพุร้อนค่ะภายใต้ชื่องานวิ่งชมไพรต้มไข่น้ำพุร้อนระยะทาง 12 กิโลเมตรค่ะโดยมีนักวิ่งจากทั่วทุกสารทิศนะคะเดินทางมาร่วมการแข่งขันค่ะนางฤติมากันใจมาผู้จัดการน้ำพุร้อนสันกำแพงตามพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่และผู้บริหารกศน.แม่ออนค่ะร่วมในพิธีเปิดนะคะทั้งนี้เนื่องจากกิจการของน้ำพุร้อนสันกำแพงได้ร่วมมือกับกศน.แม่ออนจัดการแข่งขันวิ่งมินิมาราธอนนะคะวิ่งชมพงไพรต้มไข่น้ำพุร้อนเพื่อนำเงินรายได้สมทบทุนปรับปรุงการก่อสร้างห้องสมุดประชาชนที่อำเภอแม่ออนค่ะที่อยู่ในสภาพเก่าแก่เสื่อมโทรมนะคะสมควรได้รับการปรับปรุงแก้ไขค่ะโดยการแข่งขันวิ่งมีระยะทางในการแข่งขันประมาณ 12 กิโลเมตรเริ่มต้นวิ่งที่น้ำพุร้อนแม่ออนนะคะไปสามแยกหนองหอยค่ะวิ่งตรงไปบ้านแม่คูหาวกกลับมาที่บ้านสากร3นะคะผ่านรุ่งอรุณน้ำพุร้อนกลับมาเข้าเส้นชัยที่น้ำพุร้อนแม่อ่อนค่ะจากนั้นนักวิ่งนะคะหลังจากวิ่งเข้าเส้นชัยแล้วก็จะได้เหรียญที่ระลึกและถ้วยรางวัลของแต่ละรุ่นพร้อมไข่ค่ะเพื่อที่จะนำไปต้มนะคะในน้ำพุร้อนทั้งนี้ถือว่าการจัดกิจกรรมการวิ่งในครั้งนี้เป็นการจัดกิจกรรมเพื่อสุขภาพแล้วก็ได้บุญกันด้วยค่ะ
คุณทวีปเพลงหวานนะครับ
ค่ะยังอยู่ในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวนะคะคุณผู้ชมอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญทางภาคเหนือค่ะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ได้จัดกิจกรรมค่ะในสไตล์ออฟโรดนะคะเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวค่ะเป็นการท่องเที่ยวแม่เสรียงนะคะ2แผ่นดินภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นและงานเทิดพระเกียรติค่ะ นายพิพัฒน์เอกภาพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานท่องเที่ยวผจญภัย adventure แม่เสรียงนะคะ2แผ่นดินภายใต้โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นและงานเทิดพระเกียรติจังหวัดแม่ฮ่องสอนระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 พฤษภาคมนี้โดยเส้นทางการผจญภัยในครั้งนี้นะคะใช้ชื่อว่าแม่เสรียง2แผ่นดินตามเส้นทางการท่องเที่ยวทางธรรมชาติและประวัติศาสตร์ของชาวอำเภอแม่เสรียงค่ะอาทิพระธาตุสีจอมนะคะประกอบไปด้วยพระธาตุจอมแจ้งพระธาตุจอมทองพระธาตุจอมกิติและพระธาตุจอมมอนค่ะเส้นทางชายแดนไทยเมียนมานะคะณอุทยานแห่งชาติบ้านแม่สาบแหลบค่ะด้วยการล่องเรือแม่น้ำสารวินนะคะ ชมความงดงามของผืนป่าธรรมชาติสองฝั่งพรมแดนและการลุยเข้าสู่หมู่บ้านบนดอยสูงด้วยรถยนต์สไตล์ออฟโรดค่ะพร้อมกับเข้าที่พักแบบโฮมสเตย์นะคะเพื่อที่จะได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นั่นจริงๆค่ะสำหรับจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นดินแดนที่เป็นธรรมชาติแท้ๆมีทรัพยากรด้านป่าไม้และภูมิประเทศที่เป็นเทือกเขาเป็นส่วนใหญ่ค่ะอีกทั้งยังมีภูมิอากาศที่หนาวเย็นตลอดทั้งปีนะคะจึงได้ชื่อว่าเป็นเมืองสามหมอกค่ะด้วยลักษณะเด่นทางภูมิประเทศนี้เองนะคะทำให้จังหวัดแม่ฮ่องสอนมีแหล่งท่องเที่ยวในแบบผจญภัยอยู่มากมายกระจายอยู่ทุกๆอำเภอค่ะอาทิอำเภอเมืองอำเภอสบเมยนะคะอำเภอแม่เสรียงและอำเภอแม่ลาน้อยเป็นต้นค่ะซึ่งแหล่งท่องเที่ยวเหล่านี้ถือเป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวที่ชอบแนวผจญภัยนะคะในการเข้าสู่พื้นป่าธรรมชาติดิบๆที่ยังไม่ถูกปรุงแต่งใดๆค่ะมีทั้งภูเขาอันสลับซับซ้อนนะคะประกอบไปด้วยถ้ำมากมายค่ะแม่น้ำหลายสายนะคะสำหรับผู้ร่วมเดินทางในครั้งนี้ก็จะมีทั้งสื่อมวลชนค่ะผู้ประกอบการและก็องค์กรนะคะชมรมขออภัยค่ะหรือกลุ่มนักท่องเที่ยวแนวผจญภัยเพื่อที่จะได้ร่วมไปเปิดประสบการณ์ในครั้งนี้ค่ะท่านไหนที่สนใจนะคะสามารถสอบถามรายละเอียดหรือว่าสามารถเดินทางไปกับเราในครั้งนี้ได้ค่ะติดต่อได้ที่บริษัทศาลาอีเวนต์จำกัดนะคะโทรศัพท์หมายเลข 0800313613 ค่ะ ค่ะก็เชิญชวนอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับการท่องเที่ยวแนวผจญภัยที่อำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนั่นเองค่ะก็เป็นการท่องเที่ยวแนวผจญภัยนะคะเพื่อที่จะได้ไปสัมผัสวิถีชีวิตแล้วก็ธรรมชาติที่นั่นด้วยค่ะปิดท้ายกันด้วยบรรยากาศของการเปิดเรียนเทอม2วันนี้วันแรกนะคะซึ่งเป็นการเปิดเรียนของโรงเรียนผู้สูงอายุแห่งแรกในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะนั่นก็คือโรงเรียนชลาบาลที่อำเภอดอยสะเก็ดนะคะถือว่าบรรยากาศวันนี้ค่ะคึกคักค่ะคุณผู้ชมมีนักเรียนผู้สูงอายุนะคะกว่า500ชีวิตค่ะมาลงทะเบียนเรียนในการเปิดเทอมเทอม2ในวันนี้ด้วยค่ะ ที่ศาลาวัดพระธาตุดอยสะเก็ดพระอารามหลวงตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่โดยหลวงพ่อพระโพธิรังสีเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยสะเก็ดเป็นประธานปฐมนิเทศแก่นักเรียนโรงเรียนชลาบาลวุฒิวิทยาลัยค่ะมีจำนวนทั้งชายแล้วก็หญิงกว่า 400 คนนะคะของเทศบาลตำบลเชิงดอยค่ะเป็นปีที่ 3 นะคะเป็นเทอม2นะคะเทอมนี้เปิดการเรียนการสอนเป็นวันแรกหลังจากปิดเทอมแรกเดือนมีนาคมที่ผ่านมาค่ะบรรยากาศวันนี้ก็เป็นไปอย่างคึกคักนะคะโดยมีนายเฉลิมสารแปงนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเชิงดอยกล่าวต้อนรับค่ะในวันนี้นะคะก็มีนักเรียนชลาบาลค่ะมาลงทะเบียน เรียนกว่า 500 ชีวิตนะคะนายเฉลิมสารแปงนายกเทศมนตรีตำบลเชิงดอยกล่าวว่าในเทอม2นี้มีนักเรียนให้ความสนใจจากพื้นที่ใกล้เคียงมาลงทะเบียนกว่า 500 คนค่ะโดยในวันนี้เป็นวันแรกของการเปิดเรียนเทอม2นะคะมีนักเรียนมาลงทะเบียนเกือบเต็มจำนวนที่มาลงทะเบียนไว้นะคะการเรียนการสอนโรงเรียนแห่งนี้จะแตกต่างจากโรงเรียนอื่นไม่เน้นวิชาการค่ะจะเน้นสันทนาการกิจกรรมให้ผู้สูงอายุโดยเฉลี่ยตั้งแต่ 60 ปีมีความสนุกสนานไม่เครียดนะคะและถ่ายทอดความรู้ภูมิปัญญาให้กับเยาวชนตลอดจนผู้ที่ให้ความสนใจเดินทางมาทัศนศึกษาโรงเรียนแห่งนี้ด้วยค่ะทำให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นลดการล้มป่วยจากโรคซึมเศร้าและก็โรคต่างๆของผู้สูงอายุด้วยนะคะซึ่งเป็นโรงเรียนแห่งเดียวในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะที่มีอายุมากซึ่งนักเรียนในโรงเรียนแห่งนี้นะคะคุณผู้ชมมีอายุรวมกันไม่น้อยกว่า 2,400 ปีค่ะและนักเรียนก็ยังไม่มีการเสียชีวิตนะคะตลอด 3 ปีที่เปิดการเรียนการสอนมาค่ะนั่นหมายความว่าการเรียนการสอนที่นี่สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตแล้วก็จิตใจให้กับนักเรียนได้ค่ะสำหรับการเรียนการสอนจะมีขึ้นสัปดาห์ละ 1 วันค่ะคือวันพุธนะคะแต่ว่าวันพุธจะเน้นการสอนอยู่ 4 เรื่องสลับกันไปค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ วิชาชีพนะคะเรื่องการสานการเย็บผ้าการทำดอกไม้ประดิษฐ์เรื่องของสุขภาพค่ะการกินการออกกำลังกายต่างๆนะคะ เริ่มเรียนตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาค่ะซึ่งหากเรียนจบในเดือนพฤศจิกายนก็จะมีการมอบปริญญาชีวิตให้แก่นักเรียนทุกคนเพื่อความภาคภูมิใจด้วยนะคะต่อมาทางด้านของนายบุญเลิศบุรณุปกรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้เดินทางมาร่วมนะคะแล้วก็กล่าวว่ายินดีที่ได้มาร่วมกิจกรรมที่ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศค่ะ ก็เป็นโรงเรียนที่มีคุณค่านะคะแก่ผู้สูงอายุค่ะการรักษาสุขภาพกายและจิตใจในวัยชราพร้อมที่จะให้การสนับสนุนแล้วก็นำผู้สูงอายุในหลายพื้นที่ของจังหวัดมาเรียนแล้วก็ศึกษาดูงานที่นี่ด้วยค่ะ ค่ะโรงเรียนชลาบาลนะคะที่ดอยสะเก็ดถือว่าเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุแห่งแรกของจังหวัดเชียงใหม่นะคะแล้วก็ในทุกๆปีค่ะมีการเปิดการเรียนการสอนอย่างที่บอกนะคะทุกๆวันพุธค่ะคุณผู้ชมแต่ละเทอมนะคะก็จะเรียน1วันนั่นก็คือวันพุธค่ะส่วนการเรียนการสอนก็ไม่เหมือนอย่างที่เราเคยเรียนมานะคะที่นี่สอนเกี่ยวกับการใช้ชีวิตค่ะเน้นการสันทนาการให้ผู้สูงอายุนะคะมีสุขภาพจิตและก็สุขภาพที่ดีแข็งแรงนั่นเองค่ะก็อย่างที่บอกนะคะ1วันก็ถือว่า เป็นหนึ่งวันที่เต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มของผู้สูงอายุนะคะและหากจบการเรียนมานะคะก็มีการมอบปริญญาชีวิตให้ด้วยนะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานศึกษาค่ะที่ได้รับคุณภาพนะคะมีการรับรองคุณภาพแล้วก็หลายๆสถาบันเดินทางมาดูงานกันที่นี่บ่อยครั้งเป็นประจำทุกปีด้วยนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนต้นแบบค่ะตั้งอยู่ที่อำเภอดอยสะเก็ดนั่นเองนะคะทั้งหมดนี้คือข่าวสารในข่าวท้องถิ่นวันนี้ค่ะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะติดตามข่าวท้องถิ่นได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ดิฉันสมัชยาหนอล่าพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ